เขาว่ากันว่าสถิติ
อืม
ลอตเตอรี่ที่จีนนะ ยอดขายหนึ่งปีนะ สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทต่อปี
โอ้โฮ โอ้แต่ว่าคน
นี่คือยอดขายลอตเตอรี่
แต่ว่าคนเขาก็เยอะด้วยนะ
ใน
แล้วก็คนจีนเนี่ยขึ้นชื่อลือชามาแต่ประวัติศาสตร์แล้วว่า
ใช่
โอ้โฮ ด้านเรื่อง เรื่องการพนันนี่แบบสุดยอดอะ <chuckles>
เรื่องราวในวันนี้ที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยที่มันเป็นคดีเนี่ยก็เกี่ยวกับลอตเตอรี่ในประเทศจีน
อืม
ย้อนไปในปี สองพันหก มีชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณเหลินเซียวเฟง เป็นผู้จัดการห้องนิรภัยในธนาคาร
อืม
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรของจีนเลยนะ
ธกสบ้านเขาอะเนาะ
ในมณฑล อ่าประมาณนั้นเป็นธกสบ้านเขา
อืม
ที่มณฑลเหอเป่ย วันดีคืนดีครับ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนบ้าลอตเตอรี่มาก หลายๆคนน่าจะนึกออกว่าเขากำลังจะทำอะไรนะครับ
อืม
อยู่ดีๆก็เหมือนไม่รู้ว่าไปดูเรื่อง Ocean Eleven มาหรือเปล่า อยากจะจารกรรมเงินในธนาคารที่ตัวเองทำงานอยู่ซะงั้นครับ
โอ้โฮ
และตัวเองเป็นผู้จัดการห้องนิรภัยนึกออกปะใกล้มือใกล้ตัว
ได้เลย
สุดท้ายคุณเหลินเสี่ยวเฟงก็เลยขโมยเงินออกมาครับ
อืม
เป็นจำนวน สองแสน หยวน หรือประมาณหนึ่งล้านบาท
โอ้โฮ เอาออกมาได้ด้วย
เอาออกมาจากห้องนิรภัย
อืม
เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ครับ
เนี่ยเขารักการลงทุน เอา สองแสน ต่อยอดคุณได้เป็นล้าน ๆ นี่หัวนักลงทุนนะเนี่ย
ลงไป สองแสน ถูกแจ็คพอตขึ้นมาได้มา สองร้อย ล้านขึ้นมา โอ้โห
เออ
สบายเลย
ค่อยเอามาคืนก็ได้ ได้ สองร้อยล้าน เอามาคืนนี่ สองแสน โถ
คิดไปได้ยังไง <laughs> นะครับ คุณความเป็นไปได้ของการถูกลอตเตอรี่มันหนึ่งในล้าน ที่คุณจะได้เงินเพียงพอขนาดนั้นถูกไหม
เออ อืม
แต่คุณเหลินเสี่ยวเฟงอ่ะ ไม่รู้เขาคิดอะไรครับ เขาคิดอย่างนั้นอย่างที่ฟุกพูดเลย อ่ะเดี๋ยวถูกรางวัลแล้วจะเอาไปคืน
อืม
แล้วการเล่นลอตเตอรี่ของเขามันไม่ใช่แบบทุกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเหมือนเราอ่ะ
อืม อ้อ
มันใกล้ใกล้เคียงกับที่อเมริกาที่จะแบบเดินเข้าไปตามร้าน อ่ะ อย่างเนี้ย อย่างในรูปเนี้ย แล้วก็ไปแทงอ่ะนึกออกปะ
เป็นลอตโต้อะเนาะเออ
อ่า
ๆ
เป็นลอตโต้อ่ะ มีเงินเท่าไหร่อยากแทงก็แทงว่างั้นเถอะ แต่โอกาสถูกมันต่ำมาก คุณนึกออกไหมใช่ไหมฟลุก
<chuckles>
แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรต่อไป
<chuckles> เดาได้เลยอะ <chuckles> ไม่ถูกหรอก
<laughs> ถูกครับ
อ้าว จริงอะ เออ
<laughs>
จริงสิ
ไม่มีรายละเอียดบอกว่าเขาถูกเท่าไหร่ แต่เขาได้รับเงินคืนกลับมามากกว่า
อา
สองแสน หยวน
อา
คือถูกแจ็คพอตค่อนข้างใหญ่ครับ
ตรงแผนเลย เอาไปคืนแล้วก็จบ ไม่มีใครรู้เรื่อง
ตรงแผนทุกอย่างเป็นไปตามแผนทั้งหมด คุณเหลินเสี่ยวเฟงนำเงิน สองแสน หยวนไปคืนห้องนิรภัยของธนาคารที่เขาทำงานอยู่เหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แล้วคุณรู้ใช่ไหมอะว่าคนเราอะพอลงทุนแล้วมันได้รอบนึงแล้วอะคือจริงๆมันควรจะจบแบบ happy ending อะจบกันไปถือว่าโชคดีไม่เอาและเสี่ยงคุก ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ คุณเหลินเสี่ยวเฟงบอกว่ามันก็ต้องเล่นใหญ่สิมันต้องมาอีกสิ คราวนี้เขาร่วมมือกับเพื่อนที่ทำงานอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณหม่าเซียจิง พากันขโมยเงินออกมาเพิ่ม คราวที่แล้วเอาไปสองแสนหยวนหรือหนึ่งล้านบาทใช่ไหม
เออ
คราวนี้เพิ่มเป็น
อืม
สามสิบสอง ล้านหยวน หรือ
โอ้โฮ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
เขาอัจฉริยะเหมือนกันนะ เอาจริง ๆ <chuckles>
<laughs> กี่เท่าอะคุณจาก สองแสน เพิ่มเป็น สามสิบสอง ล้านอะโอ้โห คูณเท่ากันไม่ถูกเลยนะครับผม
เฮ้ย แต่ผม ผมเข้าใจอารมณ์เขานะ เหมือนคุณบอกอะว่ารอบแรกมัน Ocean's Eleven อะ รอบนี้มัน Ocean's Twelve ไง
โอ้โห
<chuckles> มันต้อง มันต้องมีภาคต่อ สำเร็จแล้วมันต้องมีภาคต่อ <chuckles>
หนังภาคต่อมันต้องเล่นใหญ่กว่าเดิม ถูกไหม
ถูกต้อง <chuckles> อืม
แล้วคุณคิดดูขโมยมา สามสิบสอง ล้าน จับพลัดจับผลูถูกเป็นร้อยล้านหยวนขึ้นมา อื้อหือ ไม่ต้องคุยกันเลยทีเดียวนะครับ
แล้วเป็นไง?
มันจะถูกไปได้ยังไงล่ะ <laughs> คนเราทำกรรมไม่ดีมาสักขนาดนี้นะครับ
<chuckles>
สามสิบสอง ล้านหยวนก็เอามาระดมเล่นนะ ทยอยเล่นไปแต่ไม่กี่วันหมดครับ
เออ
ไม่ถูกสักรางวัลเดียว แต่ขึ้นหลังเสือแล้วหยุดไม่ได้ครับ
ซวยแล้ว
เลยไปจัดเงินออกมาจากห้องเดิม ห้องนิรภัยเดิมอีก สิบแปด ล้านหยวน หรือ เก้าสิบ ล้านบาท คือวัดดวงครั้งสุดท้าย
เออ
อ่ะ เอามาอีกหน่อยนึงแล้วกัน เพื่อมาลงกับลอตเตอรี่อีกครั้ง อันนี้คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ถูกอีกนี่คือรวมๆกันแล้ว
อืม
ห้าสิบ ล้านหยวนแล้วนะครับผม หรือ สองร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วนะ
อืม
ที่เขาเอาออกมานะครับ แล้วการวัดดวงครั้งสุดท้ายฟุก เขาดันถูกลอตเตอรี่
อา
แต่ถูกแค่ เก้าหมื่นแปดพัน หยวนครับ
โถ นักลงทุน <chuckles>
<laughs> เออ เอาออกมา ห้าสิบ ล้าน ได้รางวัลแค่เก้าหมื่นแปดพัน
การ
หยวนเท่านั้นเอง
เนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยง
นะครับผม
<chuckles>
ใช่ สุดท้ายผู้จัดการธนาคารก็รู้เรื่องที่เงินหายไปครับ เหลินและหม่านะ
อืม
ก็ใช้เงินที่เหลืออยู่บางส่วนเนี่ย จ้างคนทำบัตรประชาชนปลอมแล้วหลบหนี แต่หนีได้เพียงสองวัน ก็ถูกตำรวจตามจับตัวได้ในที่สุด
อืม
หลายๆคนน่าจะรู้ว่าจีนนี่ขึ้นชื่อมาก ถ้าเป็นคนร้ายที่แบบเป็นเรื่องใหญ่นะ โอ้โห หลบได้ไม่นานหรอก
อุ๊ยเขา เขาต้านเรื่องทุจริตนี่แบบร้ายแรงมากนะ คอร์รัปชัน อะไรพวกเนี้ย โอ้โฮ เอาหนักนะ
นี่ครับ โฉมหน้าของคนร้าย
อืม
นี่เจ้าของแผนนะครับ คุณเหลินเซียวเฟง สุดท้ายหลังจากการสืบสวนก็พบว่ามีรปภของธนาคารที่รู้เห็นเป็นใจให้คุณเหลินกับคุณหม่าเนี่ยขโมยเงินออกมาเนี่ยอีกสามคนครับ ทั้งสามคนนั้นถูกตัดสินให้จำคุกคนละห้าปี
อืม
ส่วนตัวการใหญ่ทั้งคู่เนี่ย เหลินเซียวเฟง แล้วก็หม่าเซียจิงเนี่ยถูกตัดสินประเทศจีนนะเนาะประหารชีวิตนะครับ
อืม อื้อฮือ
ทั้งคู่ รับโทษประหารชีวิตไปเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันแปดที่ผ่านมาครับผม เนี่ยอย่างที่หลายๆคนบอกเลยการลงทุนมีความเสี่ยงจริงๆ
อืม กฎหมายเขาแรงจริงนะ อืม
เนี่ยคุณมาริสาบอกที่ออสเตรเลียออกลอตโต้สามวันต่ออาทิตย์อย่างอื่นอีกสองวันสรุปห้าวันต่ออาทิตย์ผมว่าที่จีนก็ไม่ต่างกันคือเล่นเหมือนเป็นการพนันเลยอะนะครับ
อืม
ไม่น่าทำอะเอาจริงๆนะครับผมอ่ะให้ดูรูปทั้งสองคนอีกทีนะทางซ้ายนี่คุณเหลินเสี่ยวเฟงนะทางขวาคุณหม่าเสียจริงนะครับโดนตัดสินประหารชีวิตไปแล้วคือยักยอกเงินยังไงก็ไม่ถูกอยู่แล้วอะแต่แบบผมว่ามัน
อืม
feeling เดียวกับคนติดการพนันนะครับ
อืม
อืมคนติดการพนันแล้วอะไปคาสิโนนะครับผมเนี่ยแต่คุณแซมมอนเลเวอร์บอกว่าไปคาสิโนเทหมดหน้าตักยังเสี่ยงน้อยกว่าอันนี้ผมเห็นด้วยจริง
อืมๆ
ความน่าจะเป็นที่จะแบบเล่นคาสิโนแล้วได้เงินน่ะยังมีมากกว่าแทงลอตเตอรี่อีกนะอือ
เออ จบไม่เหมือนในหนังเลยนะ
ไม่เหมือนในหนังไม่ได้สามารถนำเงินออกมาได้แล้วก็ต้องรับโทษไปโทษรุนแรงด้วยนะครับ